สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดร.ศิริวัฒน์ คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้รายการธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังวัดเขาสุกิม ซึ่งเป็นวัดสายป่านะครับ โดยท่านพระวิสุทธิยานเถรนะหรือหลวงปู่สมชาย ทิตวิริโย ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปรมาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาธุระพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งท่านได้มาบุกเบิกสร้างวัดเขาสุกิมแห่งนี้ ซึ่งวัดเขาสุกิมนั้นนะครับ ปัจจุบันนั้นมีพระครูกันตะรัตนาภรณ์เจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพลอยศรีนะครับอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี วัดแห่งนี้มีพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ซึ่งจะนับประมาณราคาไม่ได้นะครับ แล้วก็มี สิ่งที่น่าสนใจได้รับยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง เป็นอุทยานการศึกษา และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ท่านพระครูกันตะรัตนาภรณ์ท่านยังสร้างเจดีย์บุรพาทิตวิทยาประชาสามัคคีนะครับ เพื่อที่จะรองรับพุทธศาสนิกชนที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดเขาสุกิมแห่งนี้ อยากกันนั้นเลยครับ เราจะไปชมสิ่งที่น่าสนใจของวัดเขาสุกิมกันจากคุณทิวาแจ้งประดิษฐ์นะครับ กองเลขานุการวัดเขาสุกิมกันครับ ขอเชิญรับชมได้พร้อมกันเลยครับ
ครับสำหรับที่อยู่ณเบื้องหน้าท่านในตอนนี้ก็คือองค์หลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองนี่จัดว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเขาสุกิมหลายท่านที่เคยมาแล้วคงจะได้มากราบนมัสการส่วนหลายท่านที่ยังไม่เคยมีโอกาสมาวันนี้ก็จะได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของหลวงพ่อทองให้ฟังสักนิดหน่อยนะครับหลวงพ่อทองมีพระนามเต็มว่าพระพุทธวิสุทธิรังสีไพรีพินาศประสาทสันติสุขสวัสดิ์ชินศรีธรรมโลกนาถเป็นพระประธานของศาลาการประเรียนวัดเขาสุกิมองค์แรกนะครับก่อนที่จะมีการสร้างอุโบสถและสร้างพระประธานอุโบสถซึ่งรัชกาลที่ 9 ได้เททองเมื่อปี 2520 หลวงพ่อทองได้สถิตประดิษฐานอยู่ณวัดเขาสุกิมตั้งแต่ปี 2514 นะครับใครที่ไปมาก็จะได้บูชากันเป็นประจำหลวงปู่สมชายทิตวิริโยเคยกล่าวไว้ว่าถ้ามาวัดเขาสุกิมแล้วไม่พบหลวงปู่สมชาย จุดธูปอธิษฐานบอกหลวงพ่อใหญ่ได้ท่านแทนหลวงพ่อทองว่าหลวงพ่อใหญ่ และที่ทุกท่านกำลังได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นอันซีนของวัดเขาสุกิมเนื่องจากว่าในส่วนของอุโบสถชั้นที่2นั้นนะครับยังไม่ได้เปิด ในทุกๆวันที่จะสามารถเข้ามารับชมได้จะเปิดอุโบสถชั้นบนในบางโอกาสพิเศษเท่านั้นในครั้งนี้จึงอยากนำทุกท่านนะครับได้มาร่วมใจกันนะครับกราบนมัสการองค์พระประธานอุโบสถวัดเขาสุกิมนะครับซึ่งพระประธานอุโบสถวัดเขาสุกิมนะครับถือว่าเป็นพระประธานหนึ่งเดียวของจังหวัดจันทบุรีนะครับที่พ่อหลวงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งเป็นโอกาสอันหายากยิ่งนะครับที่พระบรมวงศานุวงศ์ถึง3พระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมกันในการประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถพร้อมด้วยพระอัครสาวกพระมหาโมคคัลลานะพระสารีบุตรและนอกจากนั้นแล้วเป็นสิ่งที่ มีน้อยอุโบสถจะมีนะครับนั่นก็คือพระอานนท์พุทธอุปถากซึ่งชุดพระพุทธรูปและพระสาวกทั้ง4พระองค์นี้นะครับได้ประกอบพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่3 เมษายน 2520 นอกจากนี้แล้วนะครับยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระปรมาภิไธยย่อภปรประดับที่ผ้าทิพย์ฐานพระประธานอุโบสถ สำหรับตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่ตึก 60 ปีเฉลิมพระเกียรติอยู่วิทยาอนุสรณ์ซึ่งตึกหลังนี้ก็ถือว่าเป็นตึกที่มีความสำคัญในหลาย ๆ ส่วนเพราะว่าได้รวมหลายสิ่งหลายอย่างไว้ในตึกนี้ด้วยกันท่านทั้งหลายที่ได้มาวัดเขาสุกิมก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่เราจะมาชมกันที่วัดนะครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเข้าถึงการสร้างตึกนี้ก่อนว่าในปี 2531 นะครับวันที่ 15 เมษายนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันครั้งทรงพระราชอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จ แทนพระองค์ในการเปิดตึกหลังนี้นะครับทำให้ตึกหลังนี้ก็เป็นตึกที่ได้รับพระมหากรุณาแล้วก็เป็นตึกที่มีความสำคัญในหลายสิ่งหลายอย่างและสิ่งแรกที่เราจะได้พูดถึงในขณะนี้นั่นก็คือพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ณเบื้องหลังพวกเรา พระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ได้รับมอบมาจากประเทศศรีลังกานะครับ โดยในนามของรัฐบาลศรีลังกาเมื่อปีพุทธศักราช 2541 นะครับในครั้งนั้นถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ของทางศรีลังกาด้วยกัน และสำหรับจุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญยิ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคณะศิษยานุศิษย์ของวัดเขาสุกิมทั้งหมดทั้งมวลดวงใจของทุกๆคนรวมกันอยู่ที่นี่ครับเพราะที่นี่ คือจุดที่ประดิษฐานมงคลสรีระของพระเดชพระคุณพระวิสุทธิยานเถระหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยผู้ก่อตั้งวัดเขาสุกิมสำหรับพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นได้เริ่มขึ้นมาเจริญสมณธรรมบนเขาสุกิมตั้งแต่เขาสุกิมนั้นยังเป็นป่ารกทึบในปีพุทธศักราช 2507 หลวงปู่ได้เริ่มสรรสร้างและพัฒนาวัดเขาสุกิมจากป่าดิบรกชัดที่ยังมีสิงสาราสัตว์นานาอยู่ สรรสร้างมาจนมีความเจริญงอกงามวัฒนาถาวรในปัจจุบันกระทั่งวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 พระเดชพระคุณพระวิสุทธิยานเถระหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยได้ถึงแก่มรณภาพ สิริอายุ 80 ปี 72 วัน พรรษาที่บวชพระในขณะนั้น 60 ปี 60 พรรษา พระเดชพระคุณหลวงปู่นับว่าเป็นที่เคารพนับถือยิ่งของพระบรมวงศานุวงศ์นอกจากพวงมาลาหลวงที่ได้ประดิษฐานอยู่ณเบื้องหลังพร้อมด้วยหีบทองทึบประกอบมงคลสรีระที่ตั้งอยู่นี้แล้วนั้น ในแรกเริ่มที่พระเดชพระคุณหลวงปู่มรณภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานน้ำหลวงอาบสรีระนอกจากนี้ยังได้รับสรีระของหลวงปู่ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมหลวงเป็นเวลา3 คืนและในวันที่มรณภาพนั้น สมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารสมเด็จพระสังฆราชแห่งคณะสงฆ์ไทยพระองค์ที่ 19 ได้เสด็จเป็นประธานในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพ ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือวิหารบุรพาจารย์อุทิศนะครับซึ่งตั้งอยู่ณ ชั้นที่ 4 ของตึก 60 ปีเฉลิมพระเกียรติ สำหรับชั้นที่4เนี่ยวัตถุส่วนใหญ่ที่จะปรากฏให้ทุกท่านที่มาทำบุญได้เยี่ยมชมอิ่มตาอิ่มใจกัน ก็จะมากด้วย วัตถุล้ำค่าจากเมืองจีน แต่สำหรับที่วิหารบุรพาจารย์อุทิศหรือว่าโถงห้องกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหุ่นขี้ผึ้งบุรพาจารย์พระกรรมฐานไทย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นก็จะเป็นครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่สมชายฐิตวิริโยเคยไปปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็เมื่อเราเดินกันต่อมานะครับ ก็จะพบกับประธานของห้องนี้นะครับ ก็เป็นบุรพาจารย์ใหญ่ของวงพระกรรมฐานไทยเรานะครับ นั่นก็คือหลวงปู่เสากันตสีโลและหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุรพาจารย์ที่สำคัญยิ่ง ท่านใดที่มีโอกาสมาวัดเขาสุกิมก็อยากให้ได้เข้ามากราบไหว้หุ่นขี้ผึ้งของบุรพาจารย์ ซึ่งถือว่าจัดทำได้ค่อนข้างเหมือนมากๆ ในหลายรูปหลายองค์ที่ สานุศิษย์หรือว่าประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสพบเจอท่านก็ต่างให้ความรู้สึกว่าคล้ายองค์จริงท่านมากนะครับ นอกจากที่เราจะได้ ชมหุ่นขี้ผึ้งบุรพาจารย์ได้กราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราแล้วนะครับ มาวัดเขาสุกิมทั้งทีแต่ว่าได้กราบบุรพาจารย์ถึงอีก 17 รูปเลย ไม่ใช่ว่ามาวัดเขาสุกิมแล้วได้กราบแต่หลวงปู่สมชายครับได้กราบในหลาย ๆ รูปหลาย ๆ องค์เลย หรือแม้แต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นที่ทุกท่านได้เห็นอยู่เนี่ย มาทุกวันที่หลวงปู่สมชายว่างจากศาสนกิจเนี่ยเช้าๆท่านก็จะมากราบบุรพาจารย์อยู่เสมอนะครับเราก็ได้มามีถ้ามาวัดเขาสุกิมได้มากราบก็ยังเป็นสิริมงคลอีก นอกจากนี้นะครับก็ยังมีของล้ำค่าที่อยากจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ วันนี้ที่จะเล่าให้ฟังเป็นเจดีย์หยกนะครับหรือว่าที่ทางภาษาจีนเขาเรียกว่าเก๋งจีน ที่เห็นอยู่นี้เป็นเจดีย์หยกที่แกะจากหยกเนฟไฟ ซึ่งเป็นหยกเนฟไฟ1ก้อน ที่ท่านเห็นอยู่มันไม่ใช่เป็นงาน ปะติดนะครับซึ่งเป็นงานที่ว่าใช้หยกก้อนเดียวเลยในการแกะ ถ้ามีโอกาสมาเนี่ยเราได้ดูรายละเอียดในตามโซ่เนี่ยตามโซ่ที่คล้องอยู่ที่องค์เจดีย์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโซ่ไม่มีรอยต่อรอยเชื่อม เป็นงานแกะที่ทรงคุณค่าของทางเมืองจีนมากๆเลย ก็ท่านที่ได้มาก็จะได้เห็นเป็นเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์7ชั้นนะครับ ในแต่ละชั้นก็จะมีพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ ที่ชั้นที่2จะเห็นมีพระอบสีทองอยู่ อันนี้เป็นพระกรันหรือว่าพระอบทองคำซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนะครับ ครั้ง ทรงพระอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ ก็ได้ทรงส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุและ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่เจดีย์หยกองค์นี้ด้วย ครับนอกจากหุ่นขี้ผึ้งของบูรพาจารย์ที่เราได้ชมไปแล้วนะครับตลอดจนถึงแจกันหยกก็ยังมีสิ่งที่แจกันแล้วก็เจดีย์หยกนะครับก็ยังมีวัตถุโบราณอีกมากมายหลากหลายซึ่งก็ในส่วนตรงนี้เราก็มีวันนี้เราก็จะขอยกตัวอย่างให้ดูให้ชมกันสักนิดสักหน่อยนะครับอย่างมาทางด้านซ้ายมือของผมอันนี้หลายท่านที่เคยมาหรือแม้แต่ผู้ชมทางบ้านที่ดูกันอยู่ตอนนี้ก็อาจจะสงสัยว่าสิ่งนี้คืออะไร นะครับลองทายกันดูสิครับอะไร1 2 3หมดเวลาทายนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุด ฝาชีนะครับผมเป็นโตกสำรับนั่นเองภายในก็จะมันเป็นที่บรรจุอาหารนะครับผมอย่างที่เราก็เคยได้ฟังกันบ้างหรือแม้แต่ในหนังจักรวงศ์ว่าบางที อาหารของกษัตริย์หรือว่าเชื้อพระวงศ์จะต้องมีการครอบปิดไว้ให้สนิทไม่ให้มีใครเอา ยาพิษหรืออะไรมาเจือปนได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ฝาชีนะครับศิลปะพม่า เรามาเที่ยวพม่ากันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ มาเที่ยวกันที่เมืองจีนต่อนะครับก็จะขอยกตัวอย่างของ ลูกท้อหยกต้นนี้นะครับสิ่งที่เราได้เห็นอยู่ณเบื้องหน้านี้เป็นลูกท้อหยกซึ่งใบและลูกนะครับก็เป็นส่วนของหยกนะครับแม้แต่ตรงกระถางก็เป็นหยกด้วยเช่นเดียวกันซึ่งกระถางหยกตรงนี้เราก็จะเห็นมีตัวอักษรจีนอยู่ด้วยกัน8ตัวอักษรภาษาจีนทั้ง8ตัวนี้ให้ความหมายว่า บุญใหญ่เสมอนาทีเบื้องทิศบุรพาอายุยืนชนสาเสมอเขาทักษิณซึ่งถ้าเรามาคิดอันนี้มันเป็นสำนวนจีนแต่ถ้าเรามาคิดตามอีกทีนะครับ อักษรจีนทั้ง8ตัวนี้มีความสอดคล้องอย่างยิ่ง บุญใหญ่เสมอนาทีบุรพาก็คือทะเลภาคตะวันออกจันทบุรีของเรานั่นเองอายุยืนชนสาเสมอเขาแดนทักษิณเขาแดนทักษิณเนี่ยคือมันเป็นภูเขาลูกใหญ่ของทางเมืองจีนซึ่งถ้าปริวัตินั่นก็คือเขาสุกิม เพราะฉะนั้น กระถางหยกอันนี้ก็เป็นสื่อเป็นนัยยะเป็นอักษรมงคลสำหรับท่านที่ได้มายังวัดเขาสุกิมแล้วก็ท่านที่ได้ชมรายการนี้อยู่ว่าให้มีทั้งบุญและมีอายุยืน และที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นงานก่อสร้างศาสนวัตถุศาสนสถานชิ้นสำคัญ ซึ่งไม่ได้มีความสำคัญแค่วัดเขาสุกิมนะครับแต่จะเป็นความสำคัญในระดับจันทบุรีระดับภาคตะวันออกหรือระดับของประเทศไทยที่เห็นอยู่นี้นี่คืองานก่อสร้างองค์เจดีย์บุรพาธิตวิริยาประชาสามัคคี เจดีย์องค์นี้เป็นความตั้งใจอย่างมากเลยของพระเดชพระคุณพระวิสุทธิยานเถระหลวงปู่สมชายทิตวิริโยผู้ก่อตั้งวัดเขาสุกิม จุดเริ่มต้นของเจดีย์บูรพาเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเริ่มกันตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ.
37-38 ในครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สมชายนะครับได้นำคณะศิษย์ไปจาริกแสวงบุญยังประเทศพม่า ในเขตประเทศพม่านะครับอย่างที่หลายท่านอาจจะทราบกันดีเกี่ยวกับเมืองมันดาเลย์ได้ชื่อว่าเป็นเจดีย์ทะเล นะครับทีนี้ณที่มันดาเลย์นั่นเองหลวงปู่สมชายก็จึงได้ปรารภกับคณะศิษย์ว่า เมืองพม่าเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยความอุดมสมบูรณ์เนี่ยถ้าเทียบกับจันทบุรีเนี่ยถือว่ายังห่างไกลกันมากแต่คนพม่าเนี่ยมีศรัทธาที่จะก่อสร้างเจดีย์ไว้เป็นสมบัติพระศาสนาเป็นหลักชัยของพระศาสนาเนี่ยได้อย่างท่วมท้นเลยชาวจันทบุรีจะสร้างเจดีย์สักองค์หนึ่งไม่ได้หรือหลังจากที่หลวงปู่กลับจากการไปจาริกแสวงบุญที่ประเทศพม่าพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ในวันนั้นหลวงปู่จึงได้เริ่มทำการก่อสร้างเจดีย์เรื่อยมา วันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 นะครับเป็นผู้แทนพระองค์มาประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หลังจากนั้นงานก่อสร้างเจดีย์ก็เริ่มเรื่อยมา แต่ว่ามีการชะลองานเล็กน้อยในปี 2541 เนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้เป็นหลักในการก่อสร้างเจดีย์เนี่ย มีอาการอาพาธคณะศิษย์ก็เลยขออาราธนานิมนต์พักงานก่อสร้างซะก่อนเพื่อที่หลวงปู่จะได้รักษาธาตุขันธ์อย่างเต็มที่ จนใกล้ปี 2500 ใกล้วันมรณภาพในปี 2548 นะครับก็คณะศิษย์ก็เลยเริ่มสารงานกันต่อแต่แล้วก็เป็นจังหวะที่หลวงปู่มรณภาพในปี 2549 จึงได้เริ่มสารงานก่อสร้างกันต่อเป็นรูปเป็นร่างเรียกว่าเดินหน้ากันเต็มที่จนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็ เรียกว่าโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างหลักก็มีความเรียบร้อยสมบูรณ์มากแล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงทำงานกันอยู่บ้างอันนี้ก็เป็นการก่อสร้างของซุ้มเจดีย์บริวารซึ่งจะมีอยู่ตามมุมซึ่งจะเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกแล้วก็ในขณะนี้เองทางวัดก็จะได้เริ่มงานตกแต่งกันแล้วนะครับคิดว่าในไม่กี่วันในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็จะได้เริ่มเห็นศิลปกรรมความงดงามความยิ่งใหญ่ขององค์เจดีย์อย่างเต็มรูปแบบซึ่งก็ได้ทางสถาบันศิลปะสถาปัตยกรรมไทยเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยศิลปากรโดยอาจารย์วนิดาพึ่งสุนทรศิลปินแห่งชาติและอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารศิลปินแห่งชาติเป็นศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่านที่จะมาช่วยรังสรรค์ผลงานเจดีย์กันครับ ครับก็เป็นโอกาสอันดีของชาวจันทบุรีนะครับที่จะได้ร่วมกันก่อสร้างพุทธเจดีย์ไว้ในพระพุทธศาสนานะครับลืมบอกไปอีกนิดนึงว่าเจดีย์องค์นี้ก็ที่ได้ชื่อว่าเจดีย์บุรพาธิตวิริยาประชาสามัคคีเนี่ยเพราะว่าเจดีย์บุรพาเนี่ยก็คือหมายถึงภาคตะวันออกธิตวิริยาก็คือมงคลฉายาของพระเดชพระคุณหลวงปู่สมชายธิตวิริโยและคำว่าประชาสามัคคีก็คือศิษยานุศิษย์ชาวพุทธพี่น้องชาวไทยของเราทุกคนร่วมกันก่อสร้างเจดีย์ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะได้ร่วมสร้างเจดีย์และที่สำคัญนะครับเจดีย์องค์นี้พระเดชพระคุณหลวงปู่สมชายเนี่ยได้เคยทิ้งอมตะวาจาไว้ให้แก่ทุกคนว่าการสร้างเจดีย์มีอานิสงส์มากมายปรารถนาบุญใหญ่เท่าไหร่ก็ย่อมได้ถ้าทำด้วยศรัทธาจึง ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านมาร่วมกันเพราะว่าเจดีย์ของเราก็ไม่ได้เรียกว่าไม่มีนายทุนนะครับเป็นศรัทธาสามัคคีทุกบาททุกสตางค์ของทุกคนที่มาทำบุญที่วัดนี้เองสั่งสมหลั่งไหลเป็นสายทานอันยิ่งใหญ่จนมาเป็นเจดีย์ที่เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบันที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็โครงสร้างนี้ก็มูลค่ามหาศาลมากนะครับผมก็เนี่ยครับก็อาศัยทุกบาททุกสตางค์ที่ศรัทธาชาวพุทธเรามาร่วมทำบุญกันที่วัดนี้เองก็การทำบุญก่อสร้างเจดีย์นั้นนะครับจะสามารถมาทำบุญที่วัดได้โดยตรงนะครับก็มาที่ตึก 60 ปีชั้นที่2นะครับติดต่อผ่านทางคณะกรรมการไวยาวัจกรหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นการโอนจตุปัจจัยเข้ามาในบัญชีธนาคารก็ทางวัดก็มีบัญชีธนาคารนะครับโดยที่ก็แยกกันอย่างชัดเจนระหว่างเป็นงานก่อสร้างตัวองค์เจดีย์นะครับตัวอาคาร การถวายทองคำจะเป็นทองคำแท้หรือว่าจะเป็นโอนปัจจัยเข้าในบัญชีของทองคำทางวัดก็มีนะครับหรือว่าในปี 2567-68 นี้ก็จะได้เริ่มมีการสร้างพระพุทธรูปใหญ่ประจำองค์เจดีย์ด้วยซึ่งพระพุทธรูปใหญ่ที่อยู่บนองค์เจดีย์นี้หลวงปู่ท่านก็มีความตั้งใจว่าจะให้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งประทานพรแก่ทิศทั้ง4แก่มหาชนที่ยังมาเจดีย์ด้วยดังนั้นก็ อยากจะฝากทุกท่านนะครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ร่วมกันสร้างเจดีย์อย่างที่หลวงปู่สมชายท่านกล่าวไว้ครับการสร้างเจดีย์มีอานิสงส์มากมายปรารถนาบุญใหญ่เท่าไหร่ก็ย่อมได้ถ้าทำด้วยศรัทธา
ครับในช่วงของการแสวงธรรม วันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะได้กราบนมัสการท่านพระครูกันตรัตนาภรณ์เจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะครับได้ ให้หลักคิดนะครับหลักพุทธธรรมที่จะสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในสังคมปัจจุบันนี้นะครับนมัสการครับ
ขอความเจริญในธรรม แด่ท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายวันนี้ทางช่อง 11 ก็ได้มา ถ่ายทำ สารคดีของทางวัดเขาสุกิม อาตมาเองในนามของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมซึ่งมีราชนามว่าพระครูกันตรัตนาภรณ์ เป็นเจ้าวัดเขาสุกิมรูปปัจจุบันนะ ก็ ในสังคมเราปัจจุบันนี้ มีความเดือดร้อน ใน ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง อันสืบเนื่องมาจากขาดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบแล้วนั้น คนในสมัยเราปัจจุบันนี้เหินห่างจากศาสนาหรือคำสอน ขาดขันตินี่คือความอดทนอดกลั้น ขาดสติขาดสมาธิและขาดปัญญา ที่จะมายับยั้งชั่งใจใคร่ครวญ ว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำหรือสิ่งที่ตัวเองจะพูด นั้นมันเกิดความ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เกิดความผาสุก ใน สังคมส่วนรวมตลอดจนกระทั่งตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นหลักศีลธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้โดยชอบแล้วเนี่ยก็คือเบญจศีลเบญจธรรมคือมีศีลห้า แล้วก็ควรมีธรรมประจำใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วต้องอาศัยเจริญสติ นะเป็นประเด็นสำคัญเพราะสติคือตัวระลึกได้ สัมปชัญญะนะคือความรู้ตัวอยู่เสมอเสมอ หากคนเรา ในสังคมปัจจุบัน ยึดมั่นในศีลห้าคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่โป้ปดมดเท็จแล้วก็ไม่เสพเครื่องดองของมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็มีสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆว่าทำอย่างไรเราอยู่ในสังคมกันส่วนรวม และยิ่งในสังคมปัจจุบันนี้ซึ่งโลกวิทยาศาสตร์รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วสื่อต่างๆที่ออกไป สู่สายหูสายตาของ ประชาชนเมื่อผู้ที่ได้ เสพสิ่งเหล่านี้แล้ว บางครั้งก็แสดงพฤติกรรม นะกับสิ่งที่ตัวเองได้ เห็นหรือได้ยินหรือได้ฟังนะ ทางนี้แล้วอันสืบเนื่องมาจากที่พูดเมื่อกี้นี้คือว่า ขาดสติ ขาดสัมปชัญญะ แล้วก็ขาดหลัก ศีล ถ้าสังคมเราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้เนี่ย ก็ต้องอาศัย เรื่องของศีลเป็นประเด็นสำคัญ แล้วก็เจริญสติให้มากๆคิด เสียก่อนที่จะ ทำ หรือคิด เสียก่อนที่ จะพูด ว่าทำแล้วพูดแล้วเกิดความสุขสงบ กับตัวเรากับสังคม นะ โดยส่วนรวมหรือเปล่า ถ้าคิดแล้วพูดแล้วนะทำแล้วไม่เกิดความ สุขสงบในสังคมส่วนรวมก็ไม่ควรกระทำนะเพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าคนเราควรมีสติสัมปชัญญะ ให้มากแล้วก็มีศีล นะเป็นเครื่องโน้มน้าวเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของเรา ให้เกิดความเมตตา นะในเพื่อนมนุษย์เราด้วยกัน นะ เคารพในสิทธินะ ของใครของเรานะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สิน แล้วก็เคารพสิทธิ์ในการเป็น สามีภรรยา แล้วก็เคารพว่าของใครใครก็รักของใครใครก็หวงการโป้ปดมดเท็จอะไรต่างๆแล้วก็ต้องเคารพตัวเองไม่บั่นทอนหรือเบียดเบียน ตัวเราเองด้วยเครื่องดองของมึนเมาทั้งหลายทั้งปวงเท่านี้แหละนะสังคมของเราก็จะอยู่อย่างสุขสงบ ร่มเย็นนะแต่ปราศจากตรงนี้แล้วสังคมเราก็ จะต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์นะเหมือนอย่างที่เราได้ยินได้เห็นแล้วก็ได้ฟังกันอยู่เนืองๆ ฉะนั้นเป็นโอกาสดีนะที่ทางช่องเสียได้มาถ่ายทำแล้วก็ให้อาตมานี้ พูดในสิ่งที่เป็นกติธรรม ให้กับผู้ สาธุชนทั้งหลายหรือว่าพุทธบริษัททั้งเราทั้งหลายหรือว่าญาติโยมทุกๆคนได้ยินได้ฟังแล้วน้อมนำไปคิด พิจารณาให้ดีแล้วลงมือปฏิบัติความสงบสุขร่มเย็นก็จะบังเกิดขึ้น แก่เราทุกท่านทุกคนนะก็ขอเจริญพร นะให้ทุกคนนะ ที่ได้รับฟังแล้วก็รับชมเนี่ย จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแล้วก็ขอให้ลาภยศสมบูรณ์พูนผล ไร้โรคาพยาธิทั้งหลายที่จะมากล้ำกลายคิดสิ่งหนึ่งพึงประสงค์สิ่งใด สิ่งนั้นเป็นไปในทางชอบธรรมโดยหลักของศีลธรรมแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่เดินทางมายังจังหวัดจันทบุรีนะครับวัดเขาสุกิมแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสายป่าอยู่บนยอดเขานะครับเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปนะครับท่านใดมาแล้วจะมากราบพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆรวมทั้งร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์บูรพาทิตวิทยาประชาสามัคคีร่วมกับพระครูกันตรัตนาภรณ์ท่านเจ้าอาวาสก็ขอเรียนเชิญนะครับเพื่อที่จะได้ใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้มา ชมวัดเขาสุกิมรวมทั้งการสนทนาธรรมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้านั้นรายการของเราจะไปแสวงบุญแสวงธรรมอย่างวัดใดท่านผู้ชมโปรดติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ